สวัสดีครับผมเจมปืนปลอมนะครับ วันนี้ปืนแอลกอฮอล์นะครับ เป็นปืนแอลกอฮอล์ที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปิดกาวนะครับ ปิด epoxy มันยังไม่ติดนะครับ นี่ครับยังหลุดออกมาได้นะครับ ซึ่งผมขอไม่ยิง นี่ครับ แล้วก็นั่นแหละครับเช่นเคยนั่นแหละครับ ยังไม่ติดกาวนะครับ ขอถอดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถอดออกก่อนครับ ก็คราวนี้ผมใช้กระบอกสั้นครับ ไอ้ด้ามมันเนี่ย ผมใช้ของไอ้ตัวนั้นนะครับไอ้ตัวแอลกอฮอล์เมื่อวานนี้เลยครับที่ผมรีวิวไป ทุกคนก็จะเห็นสะเก็ดไฟนะครับ ภายในนี้ แบบนี้แหละครับสะเก็ดไฟนะครับปิดฝายังไม่ทันติดกาว ยังไม่ได้ติดกาวนะครับ เดี๋ยวก็ติดกาวแล้วนะครับ แล้วก็จะยิงน็อตตรงนี้นะครับ กันมันหลุด ถ้ามันแบบบุ้มออกมานะครับ หลุดออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะเจาะรูด้วยนะครับ นี่ครับกระบอกสั้นๆนะครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จไวๆนะครับ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ